สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงนะคะ วันนี้นะคะเรา มา เยี่ยมเจ้ารถถังของเรานะคะอืม
เอออยากกินน้ำมันนะ
วันนี้นะคะก็ ซื้อนมเล็กตะซอยมาให้กินนะคะ
ใส่ใส่
เอฟ ซี สิงคโปร์นะคะ ฝาก มาให้นะคะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ
ดูดู
เอานะคะ ดูนมแรงมากเลยนะคะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
ก็
ใจเย็น
มื้อแรกนะคะ ก็ให้กินสองกล่องก่อนนะคะ
ลองดูเนาะ
ลองดู
ว่า
ว่าพรุ่งนี้จะท้องเสียไหมนะคะ โอ้โห หิวมากเลยนะคะ รถถังของเรานะคะ
ลองดูก่อนเผื่อท้องเสียอาจจะ
อืม
อันนั้นก็
แล้วก็ซื้อกล้วยมาให้ด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี จากสิงคโปร์มากๆเลยนะคะ ที่
ลองชิมดูก่อนลูกท้องเสียก็จะได้เปลี่ยนยี่ห้อใหม่
รักแล้วก็เอ็นดูเจ้าไพวันนะคะ
ดู
ไพวันบอกแซ่บมากๆ
เออ เออ จะกินทั้งอันนั้นเลย
กินทั้งกล่องนะคะนี่
ถ้าไม่ออกก็กินทั้งกล่องเลยนะเฮ้ย อร่อยวะลูกเดี๋ยวใจเย็นลูกรอแป๊บ เฮ้ยดูดู ยอดเลยพอแล้วพอแล้วกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวกดท้องเสีย นี่ ของฟูดใครเออเออเออ
ก็มีกล้วยมาฝากด้วยนะคะมีกล้วย
มัม อับเฮ้ยเก่งเก่งเก่งเฮ้ยเยอะเยอะอ่ะ อับเฮ้ยเยอะเยอะเยอะชุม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 
เขากินกล้วยสองหวีก่อนนะคะ
ชุม
เพราะว่ากลัวท้องเสียเนาะ กินเยอะไม่ได้นะคะ
อ้ำเออ โอเคจะลำบากกัน
แล้วก็เอาไปให้
ดีก็ดูดูก่อน
น้องสายฝนด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าน้อง กินเยอะเกินไปนะคะ ก็ตัวน้องท้องเสียจะลำบากแล้วก็ เหนื่อยควานอีกนะคะ
วิ่งหลายทางหลายที่
ก็ปล่อยให้เขาอยู่กับธรรมชาตินะคะ เขาจะได้ไม่เก็บกดนะคะ
เออ เก่งเท่
ให้เขาเรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยตัวเองนะคะ การอยู่คนเดียวนะคะ
อ้ำ ดู
ความดื้อจะได้น้อยลงนะคะโอ้ย
อ้ำ
กินอย่างอร่อยอร่อยมากนะคะ
อ้ำ
ไพวันบอกแซ่บสุดๆไปเลยนะคะ
อ้ำ โอ้โห
แล้วก็มาอัปเดต
อันนี้ก็ไม่เหลือเราไหมเลย
ความเป็นอยู่ของไพวันให้ เอฟ ซี
ขอบคุณเอฟซียัง
ที่เข้ามาติดตามทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงได้รับชมกันนะคะ
ยัง
วันนี้
ครับ
ว่าน้องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากที่หย่านมแม่นะคะ
เก่งแล้ว
น้องก็
ตอนนี้เก่งแล้วอ้วน
เก่งมากนะคะ อยู่ได้นะคะ ไม่ดื้อ
ดูบน อัพเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่ทองคูณไปวัดใช่ไหมวันนี้
ในใจน่าจะไปวัดถ้าไม่ไปวัดก็เอาไป ปล่อยทุ่ง น่าจะไปรับ ประมาณนั้น อร่อยแรงโอ้ดูดูครับ ครับ มาใจเย็น
กินกล้วยอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะรถถังของเรานะคะ อืมหมดสองหวีหมดในพริบตา
โอ้ สองหวีก่อนเนาะสองหวีก่อนนะครับ เตือเตือลม เก่งแล้วเก่งแล้วครับ
กล้วยแล้วก็เตือั
เก่งแล้วคร บนะนะบีเบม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 
กอดได้แล้วนะคะรถถังของเรานะคะ กอดได้แล้วเก่งแล้วอยู่เองได้แล้วเดี๋ยวก็จะได้เข้าโรงเรียนนะคะยังไม่
เก่งแล้วครับ นะคร
รู้เลยันะคะว่า
บ เก่งนะคร
จะได้ครูที่ไหนัมาสอนนะคะ
บ เก่งเก่งเก่ง
เออสักทีแล้วเว้ย
เก่งเก่งเก่ง
เฮ้ย
เอาอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวนี้กูแล้วไอ้เจ้าห้ามกูแล้วติดกล้วยแล้ว
เอาแล้ว คอยอันนี้ไอ้ลือละลือลือละอะไรติดแล้วอ่ะอ่ะอ่ะอืม เก่ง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 อ่ะมือเก่งเก่งเก่ง
เออมานี่แม่งเลี้ยวยังไปนั่น
สูงบนสูงบนสูงบน
ก็ <laughs> จะกินมือควาญต้นด้วยนะคะ
ไม่เอ้ย
ลิ้นใหญ่ๆนี่
ไม่ทันใจไม่ทันใจจะยัดทั้งมือ
รวบ ได้ทั้งหมดเลยนะคะรวบทั้งมือคนรวบทั้งกล้วยนะคะ
อ่ะ อ่ะ
ปากกว้างๆนี่กินได้ทุกอย่างนะคะ ไพวันบอกจอมเขมือบ เขมือบกล้วยนี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ
อ่ะ
เออตื้อ
อ่ะ
ไม่ยอมแพ้ใคร
ครับก่อน
สวัสดีครับคนไหนครับยังไงสวัสดีครับสวัสดีครับสวยสวัสดีคร
อ้าวห้าร้อยครับสนใจัไหม
บ
วันนี้นะคะเราก็ซื้อยามาล้างแผลให้เด็กหญิงสิริทรัพย์ของเราด้วยนะคะ
โอ้ครับเก่งเก่ง
ไม่ค่อยว่านะ
เจ็บขาเจ็บ
เก่งเก่งเก่ง
กี่เตือ
ขานะคะเพราะว่า
เก่งเก่งเฮ้ยคุณสิริเก่งว่ะเฮ้ยจะทำมือเลยเดี๋ยวนี้
เท้าเปิดเลยนะคะ
เออตีนะสวัสดิ์เลย
นี่นี่เฮ้ยจะทำมือเลยเดี๋ยวนี้นี่นี่เฮ้ยจะทำมาสูง
เออ ตีนะสวัสดิ์
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวจะท้องเสีย ยากอีก
ก็ซื้อยาล้างแผลแอลกอฮอล์กับยาม่วงนะคะ มาล้างแผลให้เด็กหญิงสิริทรัพย์ด้วยนะคะ วันนี้เพราะว่า
มือสั่นเลย
อาการเจ็บขานี่
รับรถจะได้วะ
ยังเป็นหนักอยู่เลยค่ะ เดินไม่ได้ ไพวันบอกคิ้วหิวอีกคิ้วอีก
ไปวัน
เออ
รอดูพรุ่งนี้นะคะ ถ้า ไม่มีอาการท้องเสียหรือผิดปกตินะคะ ก็จะ เอานมมาให้ได้กินเรื่อยๆนะคะ จะได้สร้างความเคยชินให้กับท้องของน้องนะคะ เพราะว่าน้องเพิ่งหย่านมแรกๆเนาะกลัวอาจจะ ยังปรับตัวไม่ได้ระบบขับถ่ายยัง ยังรับนมถั่วเหลืองไม่ได้นะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าน้องไม่สบายขึ้นมาก็จะลำบากควาน
นึกว่าเออเติมบาน
ด้วยนะคะเพราะว่า เพิ่งหย่านมด้วยนะคะ
ปังวอลเลตได้นี่
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี จากสิงคโปร์นะคะที่สนับสนุนค่านมเออ
เอ๊ะตะกี้แล้วเนี่ย
ไพวันกินในนั่นน่ะ กินอะไรนะเปลือกนม อ๋อไม่ทันแล้วค่ะ
อีกินเก่งแท้ ยัดอย่างเดียวเลย
เก็บหน่อย
พอแล้วเดี๋ยวท้องเสีย
เก่งแล้วเด็กหญิงบุญเด็กชายบุญสิริ ไม่ดื้อเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ อยู่นิ่งๆเป็นแล้ว นิ่งสักพัก แต่ก็ยังโบกเก่งเหมือนเดิมนะคะนี่ ใช่ไหมไพวัน ใช่ไหมโบกเก่งเหมือนเดิมใช่ไหมใช่ไหมครับ ก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามทางช่องสายฝนวัดป่าอาเจียงก็ จะได้รับชมความน่ารักของ
น่าคิดโอ้มาเว้ย
เจ้ารถถังไพวันของเรานะคะ ฉีดไว้เลยไหม
คิดทำไมเดี๋ยวมันหอมเดี๋ยวก็ ลวงไปลวงมาเป็นพิษอีกตายหาตรงกลาง มันลดลงไม่เท่าไรแล้ว
มัน มันเป็นตะไคร้หอมมันไม่มีพิษ
เมื่อเขาตัดข้าวกล้วยตัดเอาไว้ให้สาม
มันเป็นสมุนไพร ฉีดแต่ใต้ขาน่ะใต้ขา
ได้ กินไม่ได้หรอก
ขาข้างล่างขาน่ะใต้ท้องน่ะ
อะไรยากันขึ้น
เออ
ไปคิดอะไรเยอะ
เป็นสเปรย์ตะไคร้หอมนะคะ
อันนั้นจ้าอย่างเดียวเพื่อ เพื่ออันนั้นจ้าอย่างเดียวเลย
เอฟ ซี จากกรุงเทพนะคะ เอฟ ซี พี่แป้งนะคะ ฝากมาให้นะคะเพราะว่ายุงเยอะนะคะแต่ว่า สองสามวันนั้นเยอะจริงๆนะคะ เหม็นหรือหอมไพวันบอกเหม็นหรือหอมเหม็นหรือหอมไม่รู้ฉีดไปแล้วนะคะ
มันลงอีกทีไปไม่อยู่แล้ว มันลงช่วงนี้มาช่วงนี้ดึก
ก็สอง ตั้งเมื่อวานนะคะลม
ดูยุงเต็มท้องสร้าง
ลมลมหนาวเข้าแล้วนะคะยุงก็น้อยลงบ้างแล้วนะคะ
มันหักจากมือไปว่าตัวไว้ใช่ ของดินสิงคโปร์แหละ ว่า ที่คนมาให้สองพันมันหักของพัน เพื่อมันลองคิด
นี่เจ้ารถถังของเรานะคะ ดุกดิกดุกดิกอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวกินอีกนะครับ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่รักแล้วก็เป็นห่วงเด็กชายไพวันของเรานะคะ ก็ เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าน้องยัง เด็กอยู่นะคะหย่านมเร็วก็ ถือว่าไม่ไม่เร็วมากนะคะเพราะว่าน้องร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ แล้วก็จำมั่มดีถ้าไว้นานกว่านี้ก็ อาจจะยากต่อการเรียนรู้นะคะเพราะว่ายิ่งโตยิ่งสอนยากนะคะเด็กๆอย่างนี้ก็ จะได้รู้ภาษา เร็วขึ้นหน่อยนะคะ จะได้เป็นเด็กฉลาดเหมือนพี่หมูดาวนะคะ
อะไรครับ
สังเกตดูได้จากตอนที่ หย่านมวันแรกนะคะ วิ่งมาอย่างเร็วเลยไม่มีร้องไม่มีงอแงเลยนะคะ จะร้อง หนักหน่อยช่วงที่ป้าทองใบนะคะ เดินแยกออกไปนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสายฝนวัดป่าเจียงของเราด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้ทำคลิปใหม่ๆให้ท่านได้ชม ในคลิปต่อๆไปนะคะ ก็จะได้ติดตามความน่ารักของเด็ก ชายบุญสิรินะคะ หลังจากที่เข้ารับการเรียนรู้นะคะ ว่าเป็นยังไงเราก็จะอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ